มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
เราอยู่กับโควิดกันมากว่า 2 ปีแล้วนะครับ ถามจริงๆเถอะครับว่าคุณยอมรับกับสถานการณ์นี้และปรับตัวได้ดีจริงหรือยัง
ส่วนหนึ่งก็คือผมคิดว่าตัวเราเนี่ยมีผลกับสังคมเป็นอย่างมากนะครับ คือสิ่งที่เราแสดงออกไปกระแสต่างๆ ความรู้สึกต่างๆนะครับที่เราแสดงออกไป ถ้าเราแสดงออกไปด้วยความเข้าใจด้วยความเมตตาด้วยเหตุและผลเนี่ยนะครับสังคมองค์รวมเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
รายการคนตัวเบาวันนี้คุณพศินจะมาพาพวกเราให้ยอมรับเข้าใจเพื่อเราจะได้ไปต่อการใช้ชีวิตกันอย่างงดงามต่อไปนะครับ กับเรื่องราวของโควิดที่ผ่านเข้ามาครับ
ผมคิดว่ามันแยกเป็นหลาย ๆ ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือแน่นอนต้องดูแลตัวเองให้ดีตามที่เรารู้กันมาคือเว้นระยะห่าง แล้วก็ออกไปพบปะผู้คนให้น้อยที่สุด ดูแลเรื่องความสะอาดต่าง ๆ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าชุดความรู้ตรงนี้ปัจจุบันนี้มีเพียงพอแล้วนะครับ เราสามารถ search หาข้อมูลได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือผมคิดว่าตัวเราเนี่ยมีผลกับสังคมเป็นอย่างมากนะครับ คือสิ่งที่เราแสดงออกไปกระแสต่างๆ ความรู้สึกต่างๆนะครับที่เราแสดงออกไป ถ้าเราแสดงออกไปด้วยความเข้าใจด้วยความเมตตาด้วยเหตุและผลเนี่ยนะครับสังคมองค์รวมเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเราทุกคนช่วยกันใส่ความโกรธความเกลียดความกลัวลงไปในปริมาณที่มันมากเกินไปเนี่ยสังคมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งบรรยากาศมวลรวมเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งตรงนี้ครับผมคิดว่ามันเลยจุดที่จะโทษกันไปโทษกันมาแล้ว มันหมายความว่าทุกคนเนี่ยต้องมาผนึกกำลังกัน แล้วก็ส่งสิ่งดีๆ ให้แก่กันและกัน เราลองคิดดูนะครับสมมติว่าโลกนี้เนี่ยสมมติว่าบ้านเราเนี่ยมันเกิดไฟไหม้นะครับแล้วเราเอาแต่เถียงกันเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้ทำให้ไฟดับลง เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกโซเชียลต่างๆ ก็ดี หรือว่าเวลาปฏิสัมพันธ์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการใช้วาจาหรือคำพูดหรือถ้อยคำครับที่มันหยาบคายที่มันรุนแรงที่มันทำลายน้ำใจเนี่ยแน่นอนบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ยเราก็สามารถพูดในเชิงเหตุผลได้ แต่ไม่จำเป็นต้องมีความเกลียดชังเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้ผมคิดว่ายิ่งเวลาที่เรามีชีวิตที่ไม่ดีมากเท่าไหร่ ยิ่งมีวิกฤตมากเท่าไหร่ ผมคิดว่าวินาทีนั้นเนี่ยมันเป็นวินาทีที่เรายิ่งต้องฉายแสงในตัวเองให้มันสว่างมากขึ้นนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราลบแสงตนเองเนี่ยแล้วเราจะเดินฝ่าไปได้ ยิ่งวินาทีที่วิกฤต ความเป็นคนดี ความมีจิตใจเมตตาอารียิ่งต้องสว่างขึ้นมาครับอันนี้เป็น2ส่วนที่ระหว่างตัวเรานะครับที่จะรับผิดชอบตนเองก็คือดูแลตนเองให้ดี แล้วก็ตัวเรากับสังคม ทีนี้ส่วนที่3ผมคิดว่ามันต้องมีเรื่องของการที่ ทุกคนเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะออกไปทำสิ่งต่างๆได้ตามปกติเนี่ยมันเป็นเวลาที่ถ้ามองอีกมุมมันก็มีข้อดีก็คือมันทำให้เราได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันส่วนหนึ่งที่ผมว่าเป็นส่วนที่หลายๆท่านละเลยเนี่ยผมคิดว่าช่วงเวลาที่เราต้องหยุดนิ่งเนี่ยครับบางทีมันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถนำกลับมาพัฒนาตนเองได้คือหมายความว่าเราสำรวจตรวจสอบชีวิตที่มันผ่านมาว่าเรามีอะไรที่มันทำผิดพลาดนะครับเราก็จะได้วางแผนแก้ไขมีสิ่งใดที่ทำดีแล้วจะได้ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปดีกว่าเราจะมารู้สึกว่าวิตกจริตหรือว่ารู้สึกว่ามันมีความโมโหโกรธารุนแรงกับอะไรบางอย่างที่มันต้องหาคนมารับผิดชอบผมคิดว่าเอาเวลาเหล่านี้มากลับมาปรับปรุงพัฒนาตนเองอย่างตัวผมเองเนี่ยก็กลับมานะครับทบทวนหน้าที่ที่ผ่านมาของตนเองว่าตัวเองได้ทำอะไรนะครับสิ่งใดดีก็พยายามที่จะทำเพิ่มเสริมเข้าไปอะไรที่ไม่ดีก็พยายามจะปรับปรุงงานของตนเองซึ่งวินาทีนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นโอกาสทองด้วยซ้ำเราจะอ่านหนังสือกี่เล่มก็ได้เราจะดูคลิปพัฒนาตนเองเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็ถึงจุดสุดท้ายจริงๆเลยเนี่ยทุกอย่างนะครับอย่างที่พระพุทธองค์ท่านว่าไว้คือมันต้องมีวันที่สิ้นสุดคือความมืดเนี่ยมันไม่ได้มืดตลอดไปคำถามก็คือเวลาที่มันสว่างมันจะกลายเป็นวันที่เป็นของคนที่พร้อมที่สุดเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะอยู่ไปเฉยๆแล้วก็เสพข่าวให้มันมีความทุกข์ไปเรื่อยๆเราเสพข่าวตามสมควรสมเหตุสมผลดูแลตนเองให้ดีทำหน้าที่ให้ดีส่งกระแสที่มันออกไปต่างๆให้ดีแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับพัฒนาตนเองวันไหนที่โลกเหล่านี้มันหมดไปเนี่ยมันเป็นวันที่เรากลับมาลุกขึ้นได้อีกนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาด้วยศักยภาพตนเองที่มันสูงกว่าเดิมผมคิดว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ท้าทายที่ทุกคนต้องนำกลับมาปรับปรุงแล้วก็ใช้ในชีวิตของตนเองครับคือทุกอย่างนะครับในชีวิตเราเนี่ยเราทำได้แค่สูงสุดแค่อันเดียวคือเราทำได้ดีที่สุดดีที่สุดได้เท่าไหนมันก็คือเท่านั้นนะครับเราพยายามปกป้องหลีกเลี่ยงหรือพยายามรักษารายได้ต่างๆให้ดีที่สุดคือมนุษย์ไม่มีวันทำอะไรได้มากกว่าจุดที่ดีที่สุดและเมื่อเราทำสิ่งที่ดีแล้วทำเหตุที่ดีสมควรแก่สิ่งที่จะต้องทำแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายเราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรมันคือหน้าที่ที่เราต้องเข้าใจเพราะเราได้ทำหน้าที่ของเราที่สุดแล้วนะครับแต่อย่างน้อยก็คือเราทำดีที่สุดเนี่ยเราจะไม่กลับมาเสียใจอะไรนะครับก็คือเป็นสิ่งที่มันต้องแก้ไขไปปัญหาในโลกมันมีหลายอย่างปัญหาบางปัญหาก็คือเราต้องออกไปแก้เมื่อแก้แล้วเราต้องเข้าใจมันปัญหาบางปัญหาเนี่ยมันก็ทุเลาเบาบางได้ปัญหาบางปัญหาก็แก้ไม่ได้เลยปัญหาบางปัญหาก็แก้ได้ขาดเลยคือหมายความว่าถ้าออกไปแก้ไขปัญหานั้นก็หมดไปแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเราได้ทำอะไรไปที่สุดแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่เราต้องทำต่อไปก็คือความเข้าใจเข้าใจว่ามันจะเกิดขึ้นเช่นนี้เช่นนี้นะครับแล้วก็เดินหน้าต่อ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ4เรื่องคือดูแลตนเองให้ดีเพราะการดูแลตนเองเนี่ยมันเท่ากับดูแลคนที่เรารักด้วยดูแลสังคมด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือเราต้องยอมรับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอย่าส่งกระแสที่มันไม่ดีออกไปเพราะมันจะทำให้เรื่องเนี่ยเลวร้ายกว่าเดิมบรรยากาศจะเลวร้ายกว่าเดิมถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ให้กำลังใจกันด้วยไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างเดียวให้กำลังใจบอกทางแก้ไขนะครับให้กำลังใจอีกส่วนหนึ่งก็คือกลับมาดูแลครอบครัวในเมื่อมันต้องมีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็ทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดอีกส่วนนึงคือใช้เวลาที่เหลือนะครับนอกจากที่เราออกไปข้างนอกมากมายเนี่ยเรากลับมาที่ตนเองถามตนเองว่าปีที่ผ่านมาชีวิตที่ผ่านมาก็ได้นะครับเรามีสิ่งใดบ้างที่ปล่อยปละละเลยมานานมีสิ่งใดบ้างที่ยังทำได้ไม่ดีมีสิ่งใดบ้างที่เราอยากจะทำช่วงเวลานี้ผมคิดว่าทุกคนทำสิ่งที่ตนเองอยากจะทำฝึกฝนใครที่สนใจเรื่องอะไรหาความรู้ไว้ได้เลยเพราะว่าทุกๆอย่างมันต้องมีจุดสิ้นสุดยังไงก็แล้วแต่จะต้องมีจุดสิ้นสุดจนได้นะครับแต่เราจะสิ้นสุดแล้วตัวเราเป็นอย่างไรถ้าเราไม่ได้เตรียมอะไรไว้นะครับวันที่เราเอาโอ่งออกไปเนี่ยนะครับวันที่ฝนตกเนี่ยเราไม่มีอะไรที่จะรองรับเลยเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดวันนี้ฝนยังไม่ตกแต่เราต้องเอาโอ่งออกไปกลางแจ้งก่อนละเพื่อที่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกแต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่ตกตลอดวันที่ฝนตกเนี่ยก็คือคนที่เตรียมพร้อมเนี่ยเขาจะได้รับน้ำฝนก็ให้เตรียมตัวแบบนั้นนะครับ
วันนี้คุณพศินได้มาสรุปเรื่องราวและยืนยันกับพวกเราเลยนะครับว่าการยอมรับเข้าใจเพื่อไปต่อกับสถานการณ์โควิดนั้นเรื่องสำคัญที่สุดเลยคือพวกเราต้องเป็นยังไงครับเราต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วหน้าที่คือหนึ่งเราต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีให้ปลอดภัยทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพึงกระทำตามที่เราได้เรียนรู้กันมา อันที่สองด้านสังคมเนี่ยที่คุณพศินกังวลมากและห่วงใยพวกเรามากว่าพวกเราจะต้องเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้เราให้วาจาเราให้ความเห็นให้มุมมองในด้วยเหตุด้วยผลได้ครับแต่อย่าจะใส่ความเกลียดเข้าไปปัญหาของเรื่องราวตรงนี้ในด้านสังคมคือเราใส่ความเกลียดเข้าไปในการแบ่งปันนั่นคือเรื่องที่คุณพศินห่วงที่สุดเลยครับและแน่นอนครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องหันมามองว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดอะไรดีขึ้นกับชีวิตบ้างอย่างผมเองหรือหลายๆท่านเราได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นในช่วงที่เป็นไงครับต้องอยู่บ้านกันเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญเลยครับว่าทุกอย่างในโลกพระพุทธองค์ย้ำแล้วว่ามีมืดก็ต้องมีสว่าง ทุกอย่างจะต้องเข้ามาอยู่กับเราสักพักหนึ่งแล้วก็ผ่านไปเมื่อเรามองเห็นและยอมรับความจริงนั้นได้เราก็จะยอมรับเข้าใจและไปต่อได้โดยไม่ต้องเบียดเบียนกันครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณคุณพศินมากๆเลยนะครับที่มาให้ความจริงกับเราอย่างเข้าใจชัดเจนเลยครับขอบคุณโรแลนด์เนเจอร์โค้ชแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับโรแลนด์เนเจอร์โค้ชครับหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านคุณเลยครับ และแน่นอนครับขอบคุณที่สุดก็คือคุณผู้ชมทุกๆท่านครับที่ร่วมเรียนรู้เพื่อเข้าใจความจริงไปกับรายการคนตัวเบาครับเพื่อเราจะได้เบาสบายไปด้วยกันครับเพราะฉะนั้นยอมรับเข้าใจแล้วไปต่อกันเลยนะครับสวัสดีครับ
ปาลาปา
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
ปาลาปา ปาลาปา คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย